ค่อยๆเดินค่ะค่อยๆเดิน
ปลาตัวเล็ก
มีปลาปลาเต็มเลย เดี๋ยวใครกินข้าวแล้วเขาจะให้อาหารปลาด้วยนะคะ นี่ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม
หลายตัวเลย
หลายตัวเลยเข้าไปดูกัน
ตอนนี้น่าจะพ่อ
Goose Goose แปลว่าห่านนะคะเด็ก
อันนี้น่าจะแม่
ๆไหน
น่าจะแม่
ตัวไหนแม่ตัวไหนแม่
ตัวนี้ลูก ตัวนี้แม่ เอ้ยตัวนี้ลูกตัวตัวเป็นตัวอะไรอ่ะ
<laughs>
ตัวนี้ตัวอะไร
พ่อแม่ลูก พี่มันเปล่า
ใช่น่าจะพี่นะ
น่าจะพี่นะ
นี่เป็นลูก
กินอะไรคะคุณจะกินอะไรกันดีคะ พี่ห่านชอบกินอะไร พี่ห่านชอบกินอะไรคะ พี่ห่านชอบกินอะไร
เรากินถั่วฝักยาวครับ
ชอบกินถั่วฝักยาวเหรอครับ ต้นหอมไหมครับชอบต้นหอมไหมครับ
เอาต้นหอมไหม
อืม เขาต้องมีอาหารด้วยนะลูก นี่พาน้องๆมาดูห่านดีกว่า ก้าบก้าบไม่ใช่ก้าบเลยอ้าอ้า สวัสดีค่ะ อ้าสวัสดีค่ะสวัสดีนะสวัสดีนะ สวัสดีค่ะ สวัสดียกมือสวัสดีด้วย
โอเค
หิวใช่ไหม
จบเจ๊ตู
กินอะไรอ่ะ กินอะไร
เย็น
พี่ห่านหลายตัวมากเลยดู พี่ห่านหลายตัวเลย พี่ห่านชอบกินอะไรโอ้พี่ห่านชอบกินอะไรพี่ห่านชอบกินต้นหอมเหรอ
สบาย แม่จ๋ามีปลาตัวเล็กอะ
เหรอ
เอา
ตัวตัวเล็กด้วย มีพี่ห่านกี่ตัวใจนับสิคะพี่พี่ห่านกี่ตัว
หนึ่ง
เดี๋ยวตก
สอง สาม
พี่ห่านห้าตัว
ฮาเว่ฮาวดี มีปลาตัวเล็กเตี้ยหู
มีปลาด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูปลากันด้วยนะอ๋อตอนนี้เราได้ได้อาหารห่านแล้วนะคะ นี่จริงๆเขาให้คนกินนะแต่ว่าห่านก็กินได้อะไรเอ่ยใจ แต่มาดูเร็ว
สองแก้ว
เอาไหมไปให้ห่านกันไหม ไปเอาเอากระเทียมวางไว้แล้วเอาแค่ต้นหอมมาอย่างเดียวพอค่ะ ไป ฮะมาเร็วให้ตัวนี้ไปให้ตัวนี้ให้ตัวนี้ให้ตัวนี้ พี่ห่าน กูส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 
เอาไหม อุ้ยมันมาหมดเลย
มาแล้วมาเร็ว
มาแล้วตัวไหนกินตัวไหนกิน มันข้ามมาไม่ได้
ฮะ
ข้ามมาได้
ได้ไม่ต้องห่วงตัวนี้มันข้ามได้ตัวนี้ก็ต้องข้ามนะ
ตัวยังไง
โอ้มากันเป็นทางเลยโอ้มากันเต็มเลยมากันเต็มแล้วเร็วกินเร็วกินเร็วกินเร็ว
มันมันไม่
ยื่นคอมาแล้วยื่นคอมาแล้ว กินไหมจ๊ะ ถึงไหมคะลูก ระวังน้องตกนะคะ งับ งับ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 เอ้า โอ้บ่นเลยบ่นเลยแม่บ่นเลยบอก เออโยนมาให้ละกัน นะกินด้วยนะเขากินต้นหอมด้วยนะ
ไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยโอ้โหโอ้โห
ถึงไหมเนี่ยอ๋อถึงแล้วถึงแล้วเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
กินกินกินโอ้โห
เก่งมาก
เกือบตกเลย
มีอีกไหมคะ
หมดแล้ว หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอ โอ้หมดแล้วพี่ห่านหิวเหรอลูก
ไปว่ายน้ำกิน
หิวเหรอคะ หิวเหรอ
หิวตัวนี้ยังไม่ได้กินตัวนี้ก็ยังไม่ได้
หิว บนตัวไหนยังไม่ได้กินตัวไหนจะบ่น
สองตัวนี้ยังเอ้ยสามสามตัวนี้ยังไม่ได้กินเลยตัวสองตัวนี้ได้กินแล้วตัวนี้มันก็ทำตกไปตัวอันนึงด้วย
ทำตกไปตรงนั้นนะทำไงอะ ทำไง ทำไงอะ
ไม่รู้ ลงไปกินเลย
เออก็ลงไปกินสิ
มันลงไปได้ไหมคะ
ได้ห่านเดี๋ยวค่อยดูสักพักนึงเขาจะไปว่ายน้ำเขาร้อนเขาจะไปว่ายน้ำกัน อืม อืมบ่นอะไร
เจ็บหมดแล้ว
ตัวที่ยังไม่ได้กินจะบ่นเนี่ยตัวนั้นจะบ่น ฟังเสียงเขาจะบ่นละบ่นยังอ่าเห็นไหมบ่นจริงๆด้วย
ตัวนี้จะไม่บ่น
ตัวได้กินแล้วจะไม่บ่น
เห็นไหมยังไม่ได้กินบ่น
ไปเดี๋ยวเราไปกินเด็กๆไปกินข้าวก่อนค่ะไป กินข้าวก่อนนะคะ
นี่
รีบกินข้าวนะคะ
อาจารย์หัน
กินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะทำไม เขาจะมีอาหารปลาให้รู้ไหมคะ
หัน
รู้ไหมคะคนเนี้ย
หัน
รีบกินข้าวนะคะเขามีอาหารปลาให้นะรู้เปล่า
หัน หัน หันหันที่ ตัดอะไร
กัดตักแล้วกัดก็ได้ค่ะ นี่อาหารปลามาพอดีเลยค่ะ อาหารปลามาพอดีเลย เขาจะมีจุด เอาอาหารปลาไว้ให้ตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆมาให้ด้วยนะ
นั่นค่ะห่าน ห่านอยู่ตรงนี้หมดเลย
โอ้นี่มีห่านหลายตัว
ห่านไม่สนใจตรงนู้นแล้ว
ตัวไหนห่านจริงตัวไหนห่านปลอมใจ
อันนี้ทำบอม
อันไหนปลอม
นี่
มาแล้วนี่อ่ะคนละถ้วยนะคะลูก ได้แบ่งคนอื่นบ้างนะ
แต่ไม่อยู่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหรีบเลยหาใจมาใจได้ยังคะ
ได้แล้ว
ใจมาเลยไหนมาดูจิ มาให้ปลาเร็วปลารออยู่แล้วปลาหิวแล้ว
ได้
มาไหน รอก่อนใจอ่ะใจได้ยัง ปลามามาปลามา ไป ไป
ใส่เอาของวางไปเพิ่มไหม
แต่ต้องจับน้องนะเดี๋ยวตกนะ
เฮ้ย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 
ไปดูปลากันค่ะ นี่ นั่งยองๆนั่งยองๆเดี๋ยวตกนั่งยองๆแต่มานั่งนั่งกับน้องนั่งลง
ใจดูนี่นะใจใจดูนะ
เออ โอ้
จะกัด
อาใจอุ้ยเต็มเลย ปลาเต็มเลยค่ะ ปลาเยอะมากเลย มีตัวสีส้มๆด้วยนะใจเห็นปะลูก
อยากให้ปลาชอบ
ใจนั่งลงดิใจไม่ต้องยืนแล้วค่ะเดี๋ยวตกไป
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหมันกระโดดด้วย
ปลาสีดำด้วย
ทวานั่งลงสิคะลูก แม่บังแดดให้ ใจเดี๋ยวหัวทิ่มลงบ่อ
หัวที่ลงบ่อเลยด้วย
อุ้ยเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โอ้
ตัวใหญ่มากเลย
เมื่อกี้ปลาสวายโผล่มาด้วยใจนั่งลงค่ะ
ลองวางอันค่ะ
โอ้ยมันกระโดดกันตุบตับตุบตับ เธอจับน้องด้วยนะลูก
มาชอบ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 มา เปียกเปียก มาชอบมาชอบมาชอบ อุ้ยมันกระโดดด้วยเมื่อกี้อุ้ยแม่แม่แม่ อุ้ยอุ้ยปลามันกระโดดด้วยค่ะอุ้ยปลาตัวใหญ่อยู่นู่น
โอ้พี่หวายพี่หวาย นั่งลงสิคะ
เดินเดินไกลเลยไกลเลยไกลตก มันกระโดดด้วยค่ะ ตัวใหญ่ไม่ตรงนี้
หมดแล้วอ่ะให้หมดเลยค่ะลูกแดดร้อนแล้วค่ะ
หนูไม่ได้ให้เลย หนูก็โยนไปเลย
โอ้โอ้กระโดดกันตุบตับตุบตับเลยค่ะ
โอ้ยตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
ที่มันขึ้นมาด้วย
มีปลานิลปลาทับทิม สีส้มสีส้มส้มนั่นปลาทับทิมนะลูกนะนี่ตัวเล็กๆพวกนี้คือปลานิลนะคะ
มีปลาคาร์ฟด้วยใช่ไหม
มีปลาคาร์ฟด้วยปลาคาร์ฟจะสีส้มเข้มๆตัวใหญ่นั่นตัวใหญ่เห็นตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
นี่นะคะเปิดน้ำพุน้ำตกให้เด็กๆด้วย
มันจับมือ
บรรยากาศดีค่ะ สวย
มันให้ห่างกัน
เดี๋ยวเราไปให้อาหารห่านต่อนะคะ นี่เต็มเลยเห็นไหม
เดี๋ยวรออยู่ตอนนี้เลยเดี๋ยว
ปลาทับทิมก็มี
เดี๋ยวรอก่อนแล้ว
อ่าเดี๋ยวไป
หมดแล้ว
นี่ เรามาให้อาหารห่านกันนะคะเดี๋ยวมาแอบก่อนแอบก่อนร้อนแอบตรงนี้ก่อนเห็นไหม ใจกลัว
นี่นี่มาที่รักกินแล้วกินนี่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  ลองกัดมือได้อ่ะ เอื้อมือ
หนูต้องยื่นให้มันดีๆหรอกโยนมาให้มันก็ได้ค่ะ เอาใบใบผักอะโยนให้มันนี่ผักให้มันกินได้มันกินผักได้นะคะ
ไปหลบไป
มันรอแล้วมันรอแล้ว
อ้าว
บอกเมื่อไหร่ฉันจะได้กิน
ให้ป้าเหนื่อย มันนะกบอุ้มมันนะกบ เหนื่อยไม่กินนะ
ไม่เอาไม่กินมันไม่กินมันไม่ชอบ
กินนะเห็นตัวนั้นก็กิน
มันชอบอะไร
ไหนตัวไหนกิน
นี่พี่วางให้อะไรมันเพราะว่ามัน มันชอบที่มีใบใบเห็นไหมคะ
ไม่ใบ ไม่มีใบไม่กิน
ถ้าไม่มีใบไม่กินมันชอบกินใบใบ
ฉันไม่กินอ่ะมันไม่มีใบ
บอกมีแต่ก้านฉันไม่กิน
กินอ่ะ ไม่เอามันไม่มันมันฉุน
ใจใจเดี๋ยวมันงับมือลูก
อันนี้ผักบุ้งไม่ฉุนหรอก
กินใจระวังตกไปลูกใจใจ
ใหญ่
ใจอยู่ตรงนี้
ไม่มีปลาตรงนี้ด้วย กินไหม มันล้างหน้า เขาไม่ชอบน่าจะชอบใบกระหล่ำ
กินจ้ะ บอกเลยผักบุ้งกินได้
เอ้ยเอ้ย ตัวนี้ไม่ได้กิน
เนี่ยตัวนู้นบอกรอฉันด้วย
ไม่กินบ่อยแล้วพี่ให้มันอย่างเดียว
ตัวนู้นยังไม่ได้กินเลยตัวนู้นยังไม่ได้กินใจเดี๋ยวตกลงไปค่ะลูก
ไม่ต้องกลัวหนูให้มันกินทั้งตัว
อ๋อ
อุ้ยมีนู้นไม่ได้กินตัวนู้นยังไม่ได้กินเลยตัวนู้น
เดี๋ยวมันก็เดินลงมาเองอะ จ้ารอก่อนนะจ๊ะ
ไว้ให้มันไว้ อ้าวโยนไปแล้วมันไม่ทันมันมองไม่เห็นนะ นี่กินน้ำเอ้ยเอ้ย มันดูมันดูมันดูมัน ไม่กินอ่ะ เออมา นี่ถ้าหนูยอมให้มันโอ๊ยมันไม่กินอ่ะ หมดแล้ว นั่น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 
ไม่แย่มันค่ะ ให้มันกินไปลูกมันไม่กินก็วางไว้เนี่ยมันกินเองลูก วางไว้วางไว้เดี๋ยวมันกินเอง ไปไปอาจารย์ก็ไปเก็บที่โต๊ะแล้วค่ะ อ่า เอากลับมา
หนูอยากเอายันลบอ่ะ
อย่าลองยังลบอยู่นี่ยังลบอยู่นี่ค่ะ
ไหน
มีของนี้ แหล่งเสียเงินของแม่อยู่นี่นี่
อันนี้นะ
เนี่ยมาเต็มเลยเห็นไหม จะขยับมาที่นี่ค่ะแม่ขอเข้าไปหน่อยเออ ไหนดูสิ ได้ปลาอะไรบ้าง ไปท้องไป ไหนได้ปลาไหนบ้าง
แม่ระวังเปียกน้ำนะ
ได้ปลาไหนอะลงสิคะลงไปดูสิปลามาเนี่ยสีส้มๆมาแล้วเห็นไหม
อะไรวะหมา
หันหน้ามาหน่อยคะ หนูหันหน้าขอดูหน้าหน่อยค่ะ หนูขอดูหน้าหน่อยค่ะ
ต่อไปลามือใช่ไหม
มาไหม อ่ะโยนให้มันไปเลยให้มัน อ่าเป็นไงเราพู
ตกแล้วด้วย
มาเร็วค่ะให้อาหารปลาเร็ว
โอ้โหโอ้โห
มาแล้วมาตัวสีส้มมาแล้วอู้ตัวใหญ่มาแล้ว ตัวใหญ่มาแล้วเห็นเปล่า โอ้โหมาเต็มเลยอุ้ยมาให้เร็วให้เร็วให้เร็วปลาครับมาแล้ว สวัสดีปลาครับ ได้แล้วเห็นไหม พี่ปลาหวายปลาหวายเผือกก็มาแล้วนะปลาหวายเผือกโอ้
ใจ ใจรู้เปล่าปลาอะไรพูดเพราะ ไหนปลาอะไรพูดเพราะ
พี่บาถามว่าปลาอะไรพูดเพราะใจรู้เปล่า
ปลาไก่
มั่ว ปลาครับ ไม่มีปลาขามีปลาครับนี่มาเต็มเลยเห็นไหม
อุ้ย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 
โอ้ตัวสีส้มตัวสีส้มมาแล้ว โอ้ ปลาหรือคนให้มีความสุขกันคะ
ใจปลาคนให้ใครมีความสุขกัน
เบื้องหลังเบื้องหลังของการนะคะแม่ทำแบบนี้ไหมคะ
ใจ
เบื้องเบื้องหน้าคือลูกเป็นอย่างนี้เนี่ย เบื้องหลังคือแม่ดึงไว้เนี่ยดึงไว้ไม่งั้นเดี๋ยวลูกหัวทิ่ม แม่ต้องดึงไว้อย่างนี้นะคะเนี่ย
ใจทำหกเต็มไปหมดเลยเนี่ยดูดิ
ลูกให้อาหารปลาได้แม่ต้องดึงไว้อย่างนี้
ตัดให้ไง ต่อต่อนี่ปลาสีทองกันไหน
ไหน
นี่ไง
อ๋อปลาสีทอง อ่ะเร็ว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 โอ้อิ่มกันอร่อยกันใหญ่เลย
หนูโยนเข้าปากแบบพอดีเลยอ่ะ
อร่อยกันไหมคะ อันนี้เด็กๆที่กินข้าวเสร็จแล้วถึงจะให้อาหารปลาได้นะคะก็จะมีอาหารปลาไว้บริการด้วยนะ อ่า บรรยากาศดีมากค่ะนี่แม่แม่หมุนให้ดูบรรยากาศรอบๆมีในป่านั้นมีไดโนเสาร์ด้วยเด็กๆเห็นไดโนเสาร์ไหมคะ อ๋อในป่านั้นมีไดโนเสาร์หลายตัวเลยนะ
เขาผมมาเขาเลยกันที่ โอ้นู่นแน่ โอ้นู่นตรงนั้นตรงปลาสีทอง
ดูสิอาโยนเร็วๆข้าวเราจะได้กลับบ้านกันแล้ว
ต้นนู่นเรา
โอ้ให้วันนี้นะ
อาเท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 โอ้ โหพี่ปาลุมเลย
นี่ค่ะ
พี่ปาลุมเลยพี่ปาลุมเลย
นี่ให้อะไรนะคะ
กินให้อร่อยนะคะ
ที่ล้างมืออยู่ไหนอ่ะ
อ่าไปล้างมือนี่น้ำล้างมืออยู่นี่ค่ะ
ว่า
นี่น้ำล้างมือน้ำล้างมืออยู่นี่ค่ะยื่นมือค่ะยื่นมือค่ะ ยื่นมือค่ะ
เอาเลย
ยื่นมือค่ะล้างมือค่ะ
อ๋ออ๋อ ล้างด้วยเสร็จแล้วต้องเก็บด้วย
หัวเราะหัวเราะ
เก็บตกเหรอ
พอค่ะพอ
ล้างด้วยสิ
พอค่ะออกมาค่ะแม่ตูดเปียกแล้วน่ะ
มองไม่ดัน
ตุ้ม อุ้ยนี่เจอดูนี่ข้างล่างก็มีนะ นี่ข้างล่างก็มีเห็นไหม ข้างล่างก็มีปลาตัวใหญ่ๆเต็มเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะสนุกหรือเปล่าการให้อาหารปลาและอาหารห่านนะคะสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืม
กดกระดิ่ง
กุ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย